ชาวราศีกรกฎ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาฟ้าดิน ปกปักรักษาการค้าการขายลื่นที่ราคา กดกิ่งกดกิ่งเลยอ้าวสำหรับชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมที่ราคาที่ราคาอ่ะว่ากันต่อไปสำหรับเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภทุกมิติเดี๋ยว จะมาว่ากันในช่วงนี้แล้วใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ ข้างล่างนี้กดจะมีตัวแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปสามารถกดแล้วลิงก์ add ไลน์เป็นเพื่อนอาจารย์เทพได้ทันทีที่ราคาอ้าวว่ากันเลยเชียวสำหรับชาวราศีกรกฎ สิ่งที่อาจารย์ว่าไปสักครู่นี้ ถามว่ามันจะเกิดขึ้นมาสิบห้าวันนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นอาจารย์บอกเลยแต่ในเรื่องของการเรื่องของงานชาวราศีกรกฎมีไพ่ห้าไม้เท้าหมายความว่าไง ไพ่ห้าไม้เท้าหมายความว่าเรื่องของการเรื่องของงาน อาจจะมีการติดขัด โอ้อาจารย์เทพ ไอ้เหี้ยใบแรกมึงก็ล่อไพ่ไพ่ใบนี้เลยอะติดขัดก็จริงนะแต่มันเป็นแค่ช่วง ช่วงแรกเป็นแบบนี้นะแต่ก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาททะเลาะเบาะแว้งอะไรที่มันยังไม่ลงตัว อาจารย์ว่าแบบนี้นะ อาจารย์ว่าแบบนี้ชาวราศีกรกฎได้ไพ่คิงเหรียญขึ้นมา ไพ่ใบนี้ เลิศเลิศนะเลิศเป็นแบบนี้เอาเอาเป็นว่าก่อนหน้านี้ชาวราศีกรกฎอาจจะล้มลุกคลุกคลาน เงินได้มาเข้าหน้าออกหลังเข้าซ้ายออกขวา เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้บางครั้งบางคราวก็วิตก วิตกกังวลคิดมากเรื่องอะไรทรัพย์สิน เป็นแบบนี้ ต้องหาเงินมาจัดการในเรื่องของอะไรเรื่องของบ้านต้องหาเงินมาจัดการในเรื่องของอะไรนี่จันทำเสียงนุ่มนะเสียงนุ่มนะ เรื่องยานพาหนะเป็นแบบนี้ฮะ มันไม่เข้ารูปเข้ารอยสักทีที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมากอาจารย์เทพไม่รู้จะทำอย่างไรเอานะจำไว้ว่าทุกคนมีจังหวะชีวิตแต่ละคนมีจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเฮ้ยโอ้โหการเงินการทองดีป่วย บางคนการเงินการทองดีมากเลย ผัวเฮีย นี่ก็มีนี่ก็มีนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนในเรื่องของมุมมองในเรื่องของการดำเนินชีวิตจะแตกต่างกันไปทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครเหมือนใครอาจารย์บอกแบบนี้เลยบอกแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวขอพูดสักนอกเรื่องสักหน่อยหนึ่งมีบางคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพการแหกปากของมึงอ่ะการทำนายทำไมไม่ทำให้เหมือนหมอดูคนอื่นที่เขาสุภาพเรียบร้อยสวัสดีครับอะไรเงี้ยทำไมไม่ทำแบบนี้อาจารย์เทพทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ เอาเป็นว่าถ้าร้านนี้กินแล้วไม่อร่อย ย้ายร้านอ่ะถ้าดูอาจารย์เทพแล้วมันไม่มีความสุขไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย ย้ายช่อง ก็แค่นั้นเองก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นถ้าร้านนี้ไม่อร่อยอย่าไปบอกเจ้าของร้านมึงปิดร้านเถอะไอ้เหี้ย เอาก็มึงแดกหวานอ่ะแล้วมึงเสือกไปแดกร้านนี้อ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราเลือกเองอย่าไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อืฟังแล้วโมโหอ้าวเอาแค่นี้แล้วกันสำหรับชาวราศีกรกฎอาจารย์ว่าต่อเนื่องเลยชาวราศีกรกฎได้ไพ่หมายเลขยี่สิบเป็นไพ่จัดเมน จัดเมนหมายความว่าเป็นไพ่เวรไพ่กรรมหมายความว่าอะไรที่ทำแล้ว บางท่านอาจจะทำอะไรที่หุนหันพลันแล่นอ่ะอาจจะมีกรรมติดมาอ่ะบางท่านอาจจะทำอะไรแล้วมันมีความผิดพลาด ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ เขาเรียกว่าจะถูกปลดปล่อยอะไรที่ทำแล้วแล้วเราไปแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้บนเรื่องของการทำสังฆทานในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎหมดเวรหมดกรรม กดกระดิ่งกดกระดิ่งอาจารย์ว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎ ในเรื่องของการลงทุนที่ผ่านมาอาจจะล้มเสียเงินเสียทองเป็นจำนวนมากนะบางครั้งบางคราวทำธุรกิจก็ นำศัตรูเข้ามาด้วยเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าอะไรที่ไม่ดีจะผ่านไปอาจารย์ว่าแบบนี้เลยเชียวว่าแบบนี้เลยเชียวอ้าวว่ากันต่อไปสำหรับชาวราศีกรกฎมีไพ่เก้าไม้เท้าถ้าในตามตำราที่ตรงไปตรงมาหมายความว่า ชาวราศีกรกฎใครที่ทำงานประจำอยู่ขอให้ดูแลพื้นที่นี้ดีๆเทพอาจารย์เทพไอ้เหี้ยเสียวเชียวมึงทายเนี่ยเสียวเชียวอาจารย์หมายความว่าในช่วงนี้ถ้าสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ อ่าถามว่าเคลื่อนย้ายแล้วดีหรือเปล่าเคลื่อนย้ายแล้วดีหรือเปล่าอาจารย์เทพก็ถือว่าอาจจะเรียกว่าย้ายที่ทุกข์หรืออาจจะต้องทายแบบ ตรงไปตรงมาเลยก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎให้ระวังเรื่องของการถูกเลิก จ้างอ่ะหรือไม่อาจจะต้องทายว่าเฮ้ยองค์กรของเราบริษัทของเราบริษัทห้างร้านเขากำลังจะมีการปรับปรุงใหญ่ รีโนเวทเขาเรียกว่าทั้งองค์กรเลยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีแต่องค์กรนั้นกำลังปรับระบบของตัวเองทั้งหมด เราอาจจะไปเหมาะสมกับที่อื่นแล้วเราเติบโตได้มากกว่าเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้อาจารย์ทายแม่งแบบนี้เลยทายแบบนี้เลยอ่ะว่ากันต่อไปสำหรับเรื่องของการทำธุรกิจที่เป็นหุ้นส่วนชาวราศีกรกฎได้ไพ่ หมายเลขหกได้รับอิทธิพลจากไพ่ The Lover หมายความว่า ชาวราศีกรกฎถ้ามีความคิดว่าอยากจะทำธุรกิจแล้วร่วมหุ้นลงทุน นะ ถามว่าช่วงนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอาจารย์เทพลงทุนได้ลงทุนได้เป็นหมู่คณะนะเป็นหมู่คณะถือว่าได้อาจารย์บอกแบบนี้แต่ส่วนในเรื่องไพ่ The Lover มันอาจจะเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่า ตรงไปตรงมาในเรื่องของความรักแต่ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งอื่นๆก็ต้องแปลเป็นอย่างอื่นถ้าอยู่ในตำแหน่งในเรื่องของการเรื่องของงาน ก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎที่กำลังมองหาหุ้นส่วนจะได้หุ้นส่วนดีๆจะได้ลูกน้องบริวารดีๆ อาจารย์ว่าแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวถือว่าดีแล้วอาจารย์เทพอาจารย์เทพพ่อค้าแม่ขายล่ะไอ้เหี้ยมึงไม่พูดถึงเลยพ่อค้าแม่ขายอาจารย์บอกแล้วไงว่าลื่นลื่นหลังจากนี้อาจารย์บอกว่าชาวราศีกรกฎ ได้ไพ่ คิงเหรียญขึ้นมาหมายความว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองทำให้การเงินการทองที่เศร้าๆอยู่ที่เงียบๆอยู่เกิดความทวีคูณ กดจริงหรือเปล่ายัง เอาเป็นว่าในเรื่องของการเงินการทองแปดเหรียญถือว่าดีหกเหรียญนี่ก็ถือว่าดีแต่หมายความว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของเฮ้ยได้มาแล้วต้องออกไปแต่ถามว่า ในเรื่องของการออกของช่องทางการเงินมันเป็นเรื่องของอะไรค่าใช้จ่ายหรือเปล่าจะได้อะไรที่มันเลื่อยเปื่อยเปื่อยแปะแปะเปื่อยหรือเปล่าไม่ใช่อาจารย์หมายความว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่กระตุ้นว่าเฮ้ยกรกฎเฮียลงทุนเถอะช่วงเนี้ยอาจารย์เทพบอกว่าดี ให้ลงทุน ถ้าอาจารย์เทพบอกว่าเฮ้ยไม่ดีก็แค่ตั้งรับ เฮ้ยไม่ดีอาจารย์เทพจะรอไว้ก่อนจะรอไว้ก่อนเดี๋ยวรอคำทำนายหน้าหรือว่าหรือว่าอยากจะดูส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็ add ไลน์มา อ่าเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเราอาจจะเป็นด็อกเตอร์บางครั้งบางคราวเราอาจจะเป็นศาสตราจารย์แต่หมายความว่าสิ่งเหล่านี้คำนำหน้าไม่ได้หมายความว่า เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านอ่าทุกคนมีจุดอ่อนหมดอาจารย์บอกเลยอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์กำลังจะพูดกฎ ที่คนที่มีคำนำหน้าพวกนี้แต่อาจารย์หมายความว่าเฮ้ยบางครั้งบางคราวอีกมุมหนึ่งของชีวิตจริงบนโลกใบนี้ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอาจจะมีความรู้ในด้านวิชาการเต็มที่เลยแต่ไม่มีความรู้เรื่องการเงินก็เจ๊งอาจจะมีทั้งวิชาการทั้งมีการเงินแต่ในเรื่องของความรักไปต่อไม่ได้นี่ก็มีนี่ก็มีเพราะฉะนั้นการงานการเงินความรักสุขภาพพวกเนี้ยมันเป็นมันเกี่ยวข้องกับเราไปจนตายอาจารย์บอกแบบนี้อะว่ากันต่อไปสำหรับชาวราศีกรกฎดูแลสถานการณ์การเงินให้ดีๆเอานะถ้าดูแลดีๆอาจารย์บอกเลยงอกเงยการเงินทองงอกเงย อ่ะว่ากันต่อไปสำหรับชาวราศีชาวราศีกรกฎใครที่เป็นระดับกลาง พนักงานหรือว่าเป็นธุรกิจขนาดกลางอาจารย์หมายความว่าจะเกิดการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจนะตอนนี้สาขาเนี่ยโอเคว่ะอ่าหวงจงหวงจุ้ยได้จังหวะดีชัยภูมิดีว่ะอาจารย์เทพกำลังคิดจะขยายสาขาเป็นสาขาสามสาขาสี่สาขาห้าแล้วในช่วงนี้ถามว่าอาจารย์เทพถ้าหนูจะเพิ่มหรือว่าผมจะขยายสาขาในช่วงนี้ในจังหวะนี้มันจะดีหรือเปล่าขณะที่โลกใบนี้กำลังเกิดสงครามอยู่ขณะที่หุ้นแม่งกำลังตกอยู่ขณะที่คริปโตเคอเรนซีแม่งพุ่งลงทะเลดำดิ่งไปถึงชั้นที่เรียกว่าสีดำลึกมาก ควรจะลงทุนหรือเปล่าลงทุนไปก่อนเลย ลงทุนไปก่อนเลยนะบางครั้งบางคราวอาจจะมีคนอดคนว่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพตอนเนี้ย งานเหนื่อยมากเลยอาจารย์เทพ งานเหนื่อยมากเลยขณะที่กำลังกำลังบ่นว่างานเหนื่อยมากไม่ได้ขึ้นตำแหน่งไม่อะไรมีอีกหลายล้านคนที่ ไม่มีงานทำนะบางคนว่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพตอนนี้ดวงไม่รู้เป็นที่อะไรอ้วนชิบหายเลยแดกทั้งวันเลยขณะที่เรากำลังบ่นว่าร่างกายอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์มีอีกหลายล้านคนที่กำลังไม่มีจะกิน นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหามุมอะไรที่เรามองดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูยังดีกว่าหลายๆคนว่ะนะถามว่าอาจารย์เทพ ชีวิตมันจะดีขึ้นได้ยังไงวะอาจารย์เนี่ยบอกเลยมาจากติดลบ เคยไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่มีปัญญาจ่ายขณะที่เล่นดนตรีนะอาจารย์เทพมันก็อย่างนี้สิไอ้เหี้ยมึงปี้อย่างเดียวเลยเนี่ยแล้วมึงจะมีตังค์จ่ายเขาเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่นะบางครั้งบางคราวจังหวะที่เราตกก็คือต้องยอมรับมันเขาแค่ยอมรับจังหวะหนึ่งแล้วก็คิดต่อไปว่าแบบนี้ใช้เสียงนุ่มใช้เสียงต่ำเพื่อความมั่นคงที่ราคาอ่ะว่ากันต่อไปชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎ ให้ระวังในเรื่องของระวังนะ ใครที่มีผู้อุปถัมภ์อยู่ ใครที่มีผู้อุปถัมภ์อยู่แล้ว เกิดการไฟกัน นะหมายความว่าไงอาจจะดูแลเป็นอย่างดีผ่านมาแล้วปีสองปีเฮ้ยแต่ช่วงนี้ไอ้เหี้ยอยู่ๆหายไปว่ะ อยู่ๆหายไปผู้อุปถัมภ์อาจจะยกเลิกการอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของการดำรงชีวิต ควรจะเป็นอะไรที่สมดุลหมายความว่าถ้าเราเป็นคนดีอยู่แล้วเอานะยังไงเขาก็อุปถัมภ์แต่ช่วงนี้อาจารย์หมายความว่าอาจในช่วงดวงอาจจะไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยเงินทองที่เขาเคยช่วยเหลืออาจจะ ลดน้อยถอยลงหรืออาจจะยกเลิกชั่วคราวเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ อาจจะเขาอาจจะไม่ได้อุปถัมภ์ค้ำชูเหมือนแต่ก่อนหรืออาจจะลดระดับการช่วยเหลือลงนะแต่ก็เป็นแค่สิบห้าวันเพราะอาจารย์ทำนายแค่สิบห้าวันนะว่าแบบนี้ <coughs> ว่าแบบนี้อ้าวว่ากันต่อไปในเรื่องของการเรื่องงานอีกแหละนะชาวราศีกรกฎให้ระวังเรื่องของคดีความชาวราศีกรกฎ มีไพ่หมายเลขเก้าขึ้นมาไพ่ justice ไพ่ justice หมายความว่าไงถ้าเป็นเรื่องการเรื่องงานเรื่องการลงทุนหมายความว่ามีความสมดุลอยู่อ่ะจะไม่มีใครเอาเปรียบใครไอ้ด่างก็ไม่เอาเปรียบไอ้ดอนอีแรมใจก็ไม่เอาเปรียบอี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 รวง นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในเรื่องการลงทุนถือว่าโอเคแต่ถ้าใครที่กำลัง กำลังมีปัญหาในเรื่องของการ ฟ้องร้อง มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคดีความถามว่าอาจารย์เทพ ถามว่ามันจะรอดหรือเปล่าอาจารย์เทพจะมีผู้ชาย คนนี้มาช่วย ผู้ชายที่อายุมากจะช่วยเหลือชาวราศีกรกฎจนผ่านพ้นไปได้อาจารย์บอกแบบนี้แต่ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างแย่ ค่อนข้างแย่นะอ่ะว่าแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ต่างประเทศล่ะอาจารย์เทพอาจารย์เทพต่างประเทศมีหรือเปล่ามีเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่าใครที่ทำมาค้าขายใครที่เปิดร้านโชห่วยบางคนขายแบตเตอรี่บางคนซ่อมประตูรถยนต์บางคนทำอะไรขายร้านขายก๋วยเตี๋ยวบางคนถามขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์บางคนขายเต็มไปหมดอ่ะบางคนเปิดร้านขายยาอะไรพวกนี้บางคนเป็นตัวแทนในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร การขนส่งอ่าพวกนี้ถามว่าโอเคไหมธุรกิจขนาดกลางยังถือว่าไปได้อยู่ไปได้อยู่แต่ที่สำคัญในเรื่องของการไปได้อยู่ในช่วงนี้จะค่อยๆกระเตื้องขึ้น จะค่อยๆกระเตื้องขึ้นขณะที่อาจารย์ทำนายอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎตอนนี้ กระแสเงินสดแทบจะไม่มีติดตัว หลายๆท่าน มีแต่ทรัพย์มีแต่บ้าน มีที่ดินก็จริงแต่ เงินสดไม่มี นะแต่ขอให้มันผ่านช่วงนี้ไปอบอกอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีกรกฎในช่วงที่อาจารย์ทำนายเนี่ย สิบหกถึงสามสิบเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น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 เป็นแบบนี้กดกิ่งกดกิ่งอืมกดกิ่งเลยอืมอ่ะว่ากันต่อไปสำหรับชาวราศีกรกฎ เรื่องคดีความก็จะมีคนช่วยเหลือช่วยเหลือชาวราศีกรกฎนะอ่ะส่วนเรื่องของการเดินทางใครที่อยู่ต่างประเทศ ใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วมีความกังวลว่าอาจารย์เทพอ่า หนูเนี่ยจะรอดหรือเปล่าวะเวอร์วีมาแยะแล้วเวอร์มาเยอะแล้วมันจะรอดหรือเปล่าวะตอนนี้อาจจะเป็นผีน้อยอยู่ที่เกาหลีในช่วงนี้อาจจะเป็นโรบินฮูดอยู่แถวประเทศตะวันตะวันตก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ไม่ได้มีไพ่อะไรที่เสียวสันหลังอ่ะอาจจะมีไพ่ The Moon ขึ้นมาก็จริงเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของความกังวล นะเป็นเรื่องของความกังวลเป็นเรื่องของสิ่งอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ราบรื่นในชีวิต แต่มันเป็นแค่ช่วงสั้นๆจะผ่านไปได้สำหรับชาวราศีกรกฎอาจารย์บอกแบบนี้อาจารย์บอกแบบนี้อ้าวว่าในเรื่องของการเรื่องงานต่อไปถ้าไพ่ The Moon หมายเลขสิบแปดขึ้นมาอาจารย์หมายความว่าชาวราศีกรกฎใครที่จะต้องไปประมูลงานใครที่จะต้องแข่งขันมีคู่ต่อสู้ อาจารย์หมายความว่าในช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความอดทนอย่างสูงมันเหมือนเสือที่กำลังรอเหยื่อต้องแบบเขาเรียกต้องหมอบหมอบดีๆหมอบหมอบเสร็จแล้วรอรอเหยื่อรอจังหวะนะอย่าไปโต้แย้งกับใครในช่วงนี้ขอให้หมอบไว้ก่อนขอให้หมอบนะแล้วเมื่อไหร่พอถึงจังหวะค่อยตะคุบค่อยตะคุบนะถ้าไพ่ The Moon ขึ้นมาหมายความว่าในช่วงนี้อาจจะมีคู่ต่อสู้อาจจะมีศัตรูคอยเล่นงานเรา ก็ขอให้เราแวดระวังอาจารย์บอกแบบนี้เลยบอกแบบนี้อ่ะเอาเป็นว่า แล้วก็ในเรื่องของอ่า ใครที่ ใครที่โสดอยู่อ่ะการงานการเงินไปแล้วนะการเงินถือว่าเลิศนะการเงินอ่ะเดี๋ยวทวนหน่อยการเงินคิงเหรียญแปดเหรียญนี่ถือว่าเลิศเลิศหกเหรียญนี่ก็ถือว่าเลิศมีเงินจนเหลือเฟือแต่เขาเรียกว่ามันมีก็จริงแต่มันก็จะมีเงินออกไปแต่ก็ถือว่าโอเคโยโอเคอยู่อ้าวเอาเป็นว่าใครที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฟากกระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแผนเฝ้าชะแงแลชำเลืองอยู่อาจารย์บอกแบบนี้สำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรัก ในเรื่องความรักนะ ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินใครที่แต่งงานแล้วใครที่อยู่เป็นครอบครัวแล้ว บางครั้งบางคราวอาจจะใช้เงินเวอร์นะว่าแบบนี้นะก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ามันโอเคแต่อยู่ไปอยู่มาอ้าวไอ้เหี้ยตังค์ที่ฝากอยู่หายไปไหนวะแหลมใจแหลมใจ สตังค์หายไปไหน แทงหวยแล้วอ่ะแม่งงวดที่แล้วไอ้เหี้ยสามแสนแฮร์รี่ปวดใจมากเลยแต่แฮร์รี่เป็นคนดีนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนรักเราอาจจะใช้เงินเลื่อยเปื่อยหรือว่าอาจจะแทงบอลแย่ไปหน่อยช่วงนี้ขอให้ใช้ความอดทนกดจริงขอให้ใช้ความอดทนอาจารย์ว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ อ่ะเดี๋ยวว่ากันถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยหน่อยนึงอาจารย์พูดถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็ในเรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคแต่บางครั้งบางคราวความรักของชาวราศี ชาวราศี ชาวราศีกรกฎอาจจะเหมือนจะลงตัวแต่ก็ยังไม่ลงตัวเหมือนจะใช่รอคำตอบอยู่เหมือนอยากเหมือนจะได้สถานะแต่ก็ยังไม่ได้สถานะ มามาหาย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 มามารู้สึกบางใจจะเอาไงกูว่าจะเอาไงกูว่าแต่ก็เอานะมันเป็นแค่ช่วงเดียวอ่ะ อาจารย์พูดถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยหน่อยในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎใครที่ มีบ้านแล้วหรือว่าเป็นบ้านเช่าเป็นคอนโดได้หมด นะช่วงนี้อาจารย์บอกว่าถ้ามีโอกาสให้ ทำความสะอาด โต๊ะหมู่บูชาหรือว่าหิ้งพระ นะ หิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทาง บางครั้งบางคราวเราแค่ใช้อย่างเดียวแล้วไม่เคยดูแลรักษาเลยจำไว้ว่าทุกสถานที่บนโลกใบนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดไม่ว่าจะความเชื่อไหนก็แล้วแต่ทุกศาสนามีสวรรค์มีนรกเหมือนกันหมด นะเพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธก็แค่ควรทำในสิ่งที่ควรจะทำทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชา เราจะได้ โชคดีที่ละคะอาจารย์ว่าแบบนี้อ้าวว่ากันต่อไปเอาเป็นว่าในเรื่องของที่อยู่อาศัยอาจารย์บอกแบบนี้ในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยง่ายๆหลักฮวงจุ้ยพื้นฐานที่ไม่ต้องไปจ้างสินแสมาดู ใช้ศาสตร์ของอาจารย์เทพเนี่ยที่เลยรู้มาเอาเป็นว่าอันดับแรกก่อนที่จะซื้อบ้านก่อนที่จะสร้างโรงงานก่อนที่จะทำห้างร้านบริษัท ให้ดูในเรื่องของชัยภูมิ ชัยภูมิฮวงจุ้ยมันก็คือลมกับน้ำเป็นการจัดการลมจัดการน้ำทิศทางลมไปไหนอ๋อโอ้โห ดีเลยลาดกระบังกลิ่นหอมมากเลยอาจารย์เทพขยะประเวศนะเพราะฉะนั้น ตอนที่โครงการขึ้นเราอาจจะแค่รู้ว่าเฮ้ยบ้านมันสวยว่ามันน่าอยู่แต่เราเราไม่รู้เลยว่าชัยภูมิมันเป็นอะไรฮวงจุ้ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นพอตกหน้าหนาวเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยกินขยะแม่งโชยมาเตะจมูกชื่นอกชื่นใจนะช่วงแรกบ้านสวยก็จริงแต่ในระยะยาวดูด้วยว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไง สิ่งแวดล้อมทั้งหมดเป็นยังไงถนนแคบเกินไปหรือเปล่าแล้วทุกคนเอารถมาจอดหน้าบ้านส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาชัยภูมิมีความสำคัญมากใครที่กำลังซื้อบ้านใหม่ให้ฟังอาจารย์เทพดีๆให้ดูซิว่าช่วงฝนตกน้ำท่วมหรือเปล่าน้ำขังหรือเปล่าดูแบบนี้นะข้างหลังติดของแสนแสบว่ะแก้ไม่ได้แล้วทำไงดี แต่ไม่ได้หมายความว่าแถวนั้นไม่ดีเราก็อยู่ที่งบประมาณด้วย งบประมาณแค่นี้อ่ะก็พอได้ว่าของแสนแสบมีเสียงเรือยาว ก็ถือว่าคร่ำครวญได้โอเคนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูชัยภูมิดูในเรื่องของอะไรเสียงดังไปหรือเปล่าอ่ามีคาราโอเกะตลอดหรือเปล่ากลิ่นล่ะขี้หมามีหรือเปล่าเพื่อนบ้านเป็นยังไงโอเคเออโอเคว่ะไม่มีคาราโอเกะว่ะอ่ะตีสี่สี่สามห้าทุ่มเริ่มเงียบแล้วอ่ะโอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งเหล่านี้ไม่ดีอาจารย์บอกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะเอาเป็นว่าบ้านที่อยู่เปล่าเปลี่ยวเกินไปอยู่โดดเดี่ยวนี่ก็ไม่ดีบ้านที่ติดทางตันหลังสุดท้ายนี่ก็ไม่ดีเพราะอะไรถ้ามันมีอะไรที่ตันแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยตันเหมือนกันการเงินการทองก็จะตันเหมือนกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ทำตอกซอกซอยให้วิ่งหนีได้อะไรเนี่ยถือว่าโอโอเค อาจารย์มาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของฮวงจุ้ยพื้นฐานเอาเรื่องของชัยภูมิก่อนใครที่กำลังคิดจะซื้อบ้านให้ฟังแบบนี้ ดูสิ่งแวดล้อมนะเขาเรียกว่าทางสัญจรดีหรือเปล่าการคมนาคมดีหรือเปล่าถ้าเจ็บป่วยใกล้โรงพยาบาลหรือเปล่าพวกเนี้ยจริงๆเป็นเรื่องพื้นฐาน จะไม่ต้องพูดว่าเฮ้ยมันเป็นชัยภูมิก็ได้แต่ก็ต้องพูดนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎถ้าจะซื้อบ้านซื้อช่องดูสิ่งนี้ให้ดีๆ กินบีหรือเปล่าอากาศโอเคหรือเปล่าที่ตรงนั้นมันเปลี่ยวเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีที่ตรงนั้นเป็นทางตันหรือเปล่าตรงนั้นติดแหล่งอบายมุขหรือเปล่า ถ้าแหล่งอบายมุขก็อาจจะเกิดอาชญากรรมค่อนข้าง บ่อยและทำให้เศร้า ว่าแบบนี้นะว่าแบบนี้อ่ะว่าต่อไปเอาเป็นว่าในเรื่องของการดูในเรื่องของการจัดวางบ้านก่อนยังไม่ต้องพูดถึงผังอะไรทั้งสิ้นเอาเป็นว่าตอนนี้ทำบ้านให้โล่งที่สุด บ้านมันไม่ไม่ได้สกปรกด้วยตัวเองแต่มนุษย์ทำให้มันสกปรกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดบ้านอะไรที่ มีอยู่แล้วไม่ได้ใช้ให้เอาไปทิ้งให้เอาไปบริจาค นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะทำไมชาวญี่ปุ่นถึง ถึงล้างจานอยู่ในตำแหน่งนี้ชาวจีนล้างตำแหน่งนี้ในตำแหน่งนี้นะเพราะอะไรทางทิศตะวันออกเป็นที่ซักล้างดีเพราะอะไรแดดมันส่องตกลงจานลงช้อนพอดีมันฆ่าเชื้อโรคจริงๆมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ นะเอาแบบนี้นะเอาแค่นี้แล้วกันเอาเป็นว่าการจัดบ้านที่ดีที่สุดคือทิ้งให้แยะที่สุดส่วนในเรื่องของตำแหน่งที่มันกระตุ้นเรื่องการเงินตำแหน่งที่มันกระตุ้นเรื่องของอะไรเรื่องลูกๆครอบครัวให้มีความสุขตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ไอ้พวกนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยนะเอาเป็นว่าเมนเมนใหญ่ๆเลยเอาเป็นเรื่องของชัยภูมิดูให้เป็นก่อนดูให้อันนี้อาจารย์สอนแบบ เอาแบบง่ายที่สุดเลยยังไม่ต้องไปดูองศาองศายังไม่ต้องมีเข็มทิศเอาแค่นี้เอาแค่นี้อ่ะส่วนในเรื่องของความรักอาจารย์ว่าไปยังใครที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิศเพกแรงๆตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามโรงแรมเฝ้าชะแงและชำเลือได้เจอคนก็จริงแต่ขอให้ดูดีๆแล้วกันไพ่ The Lover หมายความว่าโอเคมันอาจจะเหมือนจะใช่ต้องใช่แน่ๆแต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ต้องหมายความว่า บางครั้งบางคราวเราต้องเวทอ่าหรือว่าชั่งน้ำหนักระหว่าง ระหว่าง เออจะเอาไอ้นี่ดีวะ โสดผู้ชายคนนี้ก็โสดมาห้าปีแล้วอืมสงสัยจะเป็นคนดีว่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครเอามาเลยอ่ะคิดดีนะบางคนอาจจะตั้งมาตรฐานว่าเฮ้ยอาจารย์เทพหนูขอแค่โสดอย่างเดียวขอให้หามแม่งตั้งหามแม่งตั้งจบเลยนะก็ดูดีๆแล้วกันเพราะว่าจำไว้ว่าผู้ชายค่อนข้างน้อยบนโลกใบนี้ทำไมธรรมชาติถึงสร้างผู้หญิงให้มาเยอะกว่า เพราะว่าโลกใบนี้จำไว้ว่า ผู้ชายหรือว่าเพศผู้เป็นเพศที่มีความก้าวร้าว โลกใบนี้ถึงสร้างผู้หญิงมามากกว่าเพื่ออะไรเพื่อปกป้องดาวเคราะห์ดวงนี้ ให้อยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขเป็นแบบนี้ ถามทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะยูเครนกับรัสเซียนะผู้นำไหมผู้ชายแต่ถ้าผู้นำเป็นผู้หญิงนะ อ่อนโยนไม่มีปัญหาอะไร อาจารย์ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงผู้ชายใครดีกว่ากันแต่โดยธรรมชาติแล้ว ผู้หญิงจะปกป้องลูกได้ดีกว่าผู้ชายนี่คือธรรมชาติ นะเอาเป็นว่าแบบนี้ละกันบางคนอาจจะบอกอาจารย์เทพอาจารย์เทพ หิวเหลือเกินหิวเหลือเกินช่วงเนี้ยหิวอ่ะไม่มีผู้ชายเลยผู้ชายไม่มีเลยช่วงเนี้ยทั้งไอ้แฮร์รี่ทั้งคาเมลอนหายหมดเลยอาจารย์เทพ รอก่อนอ่ะแค่นี้ละกันเอาเป็นว่าเรื่องความรักอาจจะมีคนเข้ามาละกันถามว่าโอเคมาเป็นเด็กน่ากินเขาเรียกว่าพอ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 แตะที่ริมฝีปากปุ๊บละลายนี่ละลายลงท้องเลยนะอ่ะเอาแค่นี้ละกันเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรหลังจากนี้ไม่มีการทำนาย ไม่มีการพยากรณ์อาจารย์จะ ขายของอ่ะจะได้ไม่ต้องถามว่าอาจารย์เทพมึงดูดวงหรือมึงขายของ ดูดวงด้วยขายของด้วย อ่ะแล้วไงถ้าไม่ขายของก็ไม่มีแดกไม่มีแดกอ่าไม่ไม่ได้มีใครให้เปลี่ยนรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ทำมาหาแดกเองอ่ะเอาแค่นี้ละกันคนที่คอมเมนต์อะไรที่มันอยากจะออกสื่ออยากให้อาจารย์พูดถึงเนี่ยดีๆก็ได้นะหรือกำลังจะบอกว่าเฮ้ยกูฉลาดกว่ามึงนะอาจารย์เทพมึงอะดูโง่เหลือเกิน <coughs> นะแค่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองดูฉลาดแล้วให้อาจารย์เทพดูโง่เขลาก็ไม่มีปัญหาถ้าคอมเมนต์เหล่านั้นทำให้ให้พวกท่านที่คอมเมนต์แบบนี้รู้สึกดีชีวิตดีขึ้นก็ ไม่มีปัญหาเออ อ่ะแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของเอ่ วัตถุโกยเงินโกยทองนะวัตถุโกยเงินโกยทองของอาจารย์วันนี้สีเขียวนาคาสีเขียวพญานาคสีเขียวนาคีเอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินหาเงินไม่เก่งให้ลองเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาว สุพิชยา นะทำไมถึงพูดอย่างนั้นอ่ะอาจารย์ว่ากันถึงเรื่องของกฎก่อนเลยดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์เทพหนูเนี่ยได้กระเป๋านี้มาแล้วถูกหวยเลยเอาเป็นว่ากฎคูณสองร้อยเท่ามีความสำคัญโคตร หมายความว่าไงถ้าวันนี้ เราซื้อกระเป๋าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ให้เอาราคาของกระเป๋าคูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา นะนี่คือกฎแรกและกฎที่แข็งแรงที่สุด บางท่านอาจจะซื้อกระเป๋าราคา สามพัน เข้ามาเฮ้ยโอเค หกพัน เข้ามาโอเคอาจจะถูกหวยแต่ถามว่าถูกแล้วได้ในมูลค่าที่คูณออกมากับอ่าเขาเรียกว่าได้ เท่าทำกฎคูณสองร้อยหรือเปล่านะ โอเคอาจจะถูกแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่อ่ะจัดของดีๆจัดของแพงๆให้เงินอยู่นะอาจารย์บอกเลยว่าอยู่กันยาว แทนที่จะถูกงวดเดียวถูกแม่งทุกงวดเลยถูกทุกงวดเลยอาจารย์บอกแบบนี้แล้วทำไมอาจารย์เทพถึงเชื่อแบบนั้น ทำไมอาจารย์เทพถึงเชื่อแบบนั้น อาจารย์ได้ทดสอบกับตัวเองอาจารย์ได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้นานแล้ว น่าจะเกือบสิบปีแล้วนะ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว คุณคาเมดะเขียนแล้วก็ทำงานเขาเรียกว่าเป็นคนที่ วิจัยเลยละกันถือว่าเป็นเรื่องของการวิจัยเลยเขาสังเกตว่าคนที่ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาว นะถ้าวันนี้กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนโรงแรมระดับ Super VIP นี่คือโรงแรมระดับ Super VIP เพื่อเพื่อจะได้ ให้ คนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรลักษณะ ไอ้เฮียพูดไปพูดมาไม่ติดเอาเป็นว่าเอาถ้านี่คือโรงแรมซุปอ่าโรงแรมระดับ VIP ลูกค้าระดับ Super VIP จะมาอยู่ในนี้จะมาอยู่ในนี้อ่าแล้วทุกใบของอาจารย์บอกเลยว่าทุกใบ ทำพิธีปลุกเสกทุกใบตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เอาชัดๆนะพูดราคาชัดเจนขายของ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย รับประกัน สองร้อยปีอ่ะประกันแม่งเวอร์เลยหมายความว่าอาจารย์รับประกันตลอดชีวิตการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเย็บนะแล้วอาจารย์ออกตัวนิดนึงมีอยู่รุ่นหนึ่ง รุ่นพรีเมียมแต่เป็นรุ่น slim นะตัวนั้นถ้าใครใช้แล้วมีปัญหาไอ้ไอ้ตรงที่เสียบบัตรมันทะลุลงไปให้ส่งกลับมาหาอาจารย์เทพอาจารย์จะเปลี่ยนใบใหม่ให้แบบใหม่
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
ใหม่เอี่ยมอาจจะใช้จนเละเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะเปลี่ยนใบใหม่ให้ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขที่ราคาอ่ะว่าแบบนี้นะเอาเป็นว่าส่วนไอ้ตัวสีแดงตัวนี้ที่ไม่มีสายหนีบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เป็นตัวคลาสสิกนะตัว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย น่าจะเหลือประมาณสามใบนะเพราะอาจารย์จะจะทำแบบนี้ไหนๆทำแล้วทำของดีไปเลยถ้าอยากจะร่ำจะรวยใช้ของดีทำของดีไปเลยแล้ว อ่ะกดกิ่งอีก ใครที่โกยเงินโกยทองแล้วบอกว่าอาจารย์เทพหนูอยากจะได้สิ่งที่เขาเรียกว่าปกปักรักษาเงินรักษาทองได้เปล่านี่เลยท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณมีหน้าที่ดูแลสวรรค์ อ่ะรักษาทรัพย์สมบัติให้กับสวรรค์ บนบนสวรรค์เนี่ยท้าวเวสสุวรรณเป็นคนจัดการนะบางคนเก็บเงินไม่อยู่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะแต่ก่อนอื่นต้องโกยตังค์ให้ได้ก่อนโกยตังค์เสร็จแล้วไงท้าวเวสสุวรรณเลยเป็นไงอาจารย์เทพ ท้าวเวสสุวรรณเป็นไงทำพิธีมาเรียบร้อยนะอาจารย์บอกเลยท้าวเวสสุวรรณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเป็นเลขเลขมงคล เป็นเลขมงคลอันนี้ก็เอาไว้บูชาอันนี้ก็คือติดตัวได้ ติดตัวไว้ ติดใส่กระเป๋าสตางค์ได้ทีละขาอ่ะว่าแบบนี้แล้วกันใครขอสั้นๆใคร แฮร์รี่ล่ะอาจารย์เทพแฮร์รี่ล่ะจะไม่ขายอะแฮร์รี่ขาย แฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน แฮร์รี่ก็ขายอยู่เอาเป็นว่าแฮร์รี่เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท ใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายใครอยากที่จะทำธุรกิจก็ว่ากันมานะอาจารย์อาจจะดูเหมือนเฮ้ยพ่อค้าชิบหายเลย บอกเลย บนโลกใบนี้ต้องขาย ขายไม่เป็นก็ตายแต่การขายหมายความว่า เราต้องเอาไปให้เขา นะไม่ใช่ไปโกงเขาที่ราคา เด็กไหนวะ เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปดที่ราคาอ่ะแค่นี้ละกัน ไอ้ไข่ หลายๆท่านที่ได้กระเป๋าสตางค์สั่งรวยไปแล้วบอกว่าอาจารย์เทพ อาจารย์เทพมึงไม่มีเป็นเซตเหรอเป็นเซตอ่ะ อาจารย์จัดมาแล้วจัดมาแล้ว สีม่วง สีราชินีที่ละขา กระเป๋าถือ กระเป๋าถือที่ละขาโอ้โหแมทชิ่งกันโอ้โหมันเข้าอย่างกับปีกับคุยที่ละขามันสวยงามมันสวยงามเลิศเลอนะหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์เทพอยากได้กระเป๋าถือที่มันเป็นเป็นเป็นเซตได้ไหมนี่อาจารย์ก็เลยจัดมาอ่ารุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์เรนูอเล็กซานเดอร์หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยที่ละขาสีเขียวนาคาสีเขียวนาคีสีเขียวพญานาค อ่า สวยทุกใบที่ละขาสวยทุกใบเลิศเลยทุกใบอ่ะถ้าช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ทำมาค้าขายก็ไม่มีแดกนะครับที่ละขาที่ละขาสีส้มโอ้โหแม่งสวยอย่างกับนางงามจักรวาลนางงามจักรวาลที่ละขาแล้วนายช่างที่เย็บกระเป๋าเป็นงานหัตถกรรมนายช่างระดับประเทศนะขออาจารย์เนี่ยนายช่างชั้นสูงเลยคัดมาแบบฝีมือ top top ของประเทศมาเย็บกระเป๋าดีๆให้พวกเราใช้รับประกันหนึ่งร้อยปีรับประกันการเย็บการการเย็บหนึ่งร้อยปีที่ราคา หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อ้าวเอาเท่านี้แล้วกัน